สิบสอง ข้อนะคะที่ช่วยทำให้ความรักนะคะของคุณทุกคนเนาะมีความสนุกแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง สิบสอง ข้อนี้นะครูคิดว่ามันมีความสำคัญมากๆเลย บางทีมันมองข้ามนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมอบให้กับอีกคนหนึ่งได้ แล้วเราก็ลงมือทำด้วยเนี่ยมันจะทำให้คู่รักทุกคู่นะคะอยู่กันได้ยืดยาวมากๆ เพราะมันมีทั้งความสนุกแล้วก็มีทั้งความมั่นคงในชีวิตนะคะเอามาดูกันนะข้อแรกนะคะก็คือเราต้องพยายามเนาะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยทุกๆวันเราอย่าจดจ่ออยู่แต่กับที่บ้านอย่างเดียวนะคะ ไม่ออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยอยู่กับที่เดิมๆสถานที่ห้องเดิมๆอยู่ <laughs> แบบว่าไม่ได้เปลี่ยนบรรยากาศครูเกรซแนะนำว่าเราลองออกกันไปเดินตามสวนอะไรก็ได้ สักอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งสัก สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีนะคะ ออกไปดูต้นไม้ด้วยกัน ออกไปเดินออกกำลังกายนอกบ้านด้วยกันอะไรแบบนี้มันจะสามารถ ช่วยให้คุณเปลี่ยนบรรยากาศเนาะแล้วก็บางทีก็ได้คุยอะไรแบบเออภาษาคู่รักอะระหว่างทางด้วยนะคะ สิ่งนี้มันทำให้คุณมีความตื่นเต้นนะคะ สนุกมากขึ้น แล้วก็เป็นเป็นการช่วยสานสัมพันธ์ให้คู่รักแต่ละคู่เนี่ยมีความเขาเรียกไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้น ชื่นมื่นมากขึ้น สดใสมากขึ้น ข้อสองค่ะ ชวนกันไปออกกำลังกายด้วยกันเนาะบางทีก็อาจจะออกไปเต้นด้วยกันก็ได้นะคะ หรือว่าได้ยินเพลงอะไรสนุกสนุกก็พยายามลุกขึ้นเต้นด้วยกัน คือมันทำให้ความสุขมันเกิดขึ้นทำให้เราสองคนได้แบบหัวเราะด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยสิ่งนี้นะมันทำให้คู่รักหลายคู่อยู่กันได้แบบยืดยาวมากเลยนะคะ เพราะว่า เราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องการความสุขถูกไหมเราไม่ได้อยากมานั่งร้องไห้กับแฟนนี่เราไม่ได้อยากจะมาทำให้แฟนต้องแบบนั่งเศร้าโศกเสียใจเพราะเราแต่ถ้าเกิดเห็นอีกคนนึงเขาตื่นเต้นสนุกสนานได้เต้นกับเราได้ออกกำลังกายกับเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยมีมีความสุขมากๆนะคะอ่ะต่อมาข้อสามก็คือ คุณทั้งคู่ต้องวางแผนเรื่องการใช้เงินเนาะ ให้เราใช้เงินให้น้อยกว่าที่หาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำได้แบบนี้ความรักของคุณจะมีความมั่นคงถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าสถานะทางการเงินของคุณไม่สั่นคลอนไม่เดือดร้อน นะคะสมมติเราหาได้หนึ่งแสน เราต้องมีเก็บ ไว้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยทุกเดือนคุณก็สบายใจแล้วว่าโอเคเดือนนี้ฉันมีเงินเก็บพวกเรามีเงินเก็บถูกไหม ถ้าเป็นแบบนี้ความรักไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเราไม่มา กระวนกระวายเรื่องเงินที่จะใช้ในอนาคตว่าจะวางแผนกันยังไงนู่นนี่นั่นเพราะว่าการอยู่กับใครสักคนหนึ่งโดยที่ไม่มีการพูดคุยกันเรื่องเงินในการวางแผนอนาคตเลยเนี่ยครูเกรซมองว่ามันไม่มีอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้เราต้องมานั่งจับเข่าคุยกันแล้วก็พูดกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะข้อสี่นะคะให้มองว่าชีวิตเนี่ยมันเหมือนการเล่นเกมอะสนุกสนานเนาะแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเยอะ หลายคนเนี่ยเราเราเราหาความสุขกับชีวิตไม่ได้เนื่องจากว่าอะไรเอ่ยเรามักจะพาตัวเราเองไปอยู่กับอดีตใช่ไหมแล้วก็ เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในอนาคตเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเยอะๆรู้ว่าเนี่ยเวลาเนี้ยครูกำลังคุยกับคุณอยู่นะคุณกำลังฟังครูอยู่นะเรากำลังใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกันนะคะเราก็จะไม่กังวลเรื่องอื่นสังเกตไหมล่ะว่าถ้าเราโฟกัสอยู่แต่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเรื่องของอดีตแล้วก็เรื่องของอนาคตไม่ใช่สิ่งที่เราต้องคิดถึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจงมีชีวิตแบบเหมือนคนที่กำลังเล่นเกมอะสนุกนะคะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลอะไรมันก็แค่แค่แค่เกม <laughs> ใช่ไหมคะซึ่งชีวิตมนุษย์จริงๆมันก็ครูว่ามันก็คล้ายๆเนาะบางทีการที่เราไปวิตกกังวลหรือซีเรียสอะไรมากเกินไปบางทีมันยังไม่ได้เกิดขึ้นด้วยซ้ำมันยังไม่ใช่เรื่องจริงด้วยซ้ำเราก็จะสูญเสียปัจจุบันไปจะมีชีวิตที่ไม่มีความสุขเลยไม่คุ้มข้อห้านะคะคุณทั้งคู่ต้องหมั่นเนาะพัฒนาความคิดของตัวเองและอีกฝ่ายหนึ่งนะคะให้มันไปในเชิงบวกเยอะๆไปในทางสร้างสรรค์เยอะๆพัฒนาตัวเองตลอดสมมุติว่าไอ้เรื่องเนี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมุติเรากำลังมีปัญหาเรื่องอะไรกันอยู่เราลองมานั่งนึกดูซิว่าเอ๊ะปัญหาของเราสองคนมันมันแก้ยังไงมันสามารถทำให้เราสองคนมาดีกันได้ยังไงบ้างมันมีวิธีคิดแบบไหนบ้างหรือเราไปหาความรู้ไหมว่าอ๋อถ้าเกิดเราทะเลาะกันเรื่องแบบนี้เราควรจะแก้ด้วยวิธีนี้นะเราเปลี่ยน mindset หรือเปล่าต้องเปลี่ยนยังไงคือมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะที่คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้นะคะหรือเป็นการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆที่ทั้งคู่อยากจะมีความสามารถด้านใดก็ลงมือชวนกันไปทำสิ่งนั้นครูว่ามันมีประโยชน์นะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปโฟกัสกับคนอื่นมากเกินไปไงคะเราโฟกัสกับตัวเราเองแล้วก็พัฒนาคู่ของเราไปด้วยสิ่งนี้สนุกเนาะแล้วก็ไม่ต้องแบบไปนั่งกังวลเรื่องของคนอื่นด้วยใช่ไหมคะพอดีถ้า <laughs> มันมีเพื่อนๆเนาะหลายคนมากแบบมักจะส่งข้อความมาหาครูว่าเรากังวลกับคนอื่นอะตลอดเลยกังวลคนนั้นจะนินทาเราคนนี้จะนินทาเราแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะบางที เราลืมด้วยซ้ำว่าตอนนี้เรา เราสูญเสียเวลาที่มีค่าของเราในปัจจุบันไปเลยนะเราไม่ได้พัฒนาตัวเองเลยเราไม่ได้เอ่อเติมความรู้ที่มันมีคุณภาพอ่ะให้ตัวเองเลยกลายเป็นเราเป็นคนยังไงเอ่ยเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เรานึกถึงด้วยนะ <laughs> สมมติ สี่ห้า คนรอบตัวเราเขาเป็นคนที่นินทาคนอื่นเก่งหมดแล้วเราก็เอาเวลาของเราไปนั่งนึกถึงแต่คนเหล่านี้เราก็จะกลายเป็นค่าเฉลี่ยก็คือเป็นกลายเป็นคนประเภทนั้นไปด้วยถูกไหมแต่ถ้าเราเอ้ยเราโอเคฉันไม่ยุ่งกับพวกเธอแล้วฉันจะพัฒนาแต่ตัวฉันเองฉันจะหาความรู้ที่มันมีคุณภาพใส่สมองฉัน สิ่งนี้มันทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกได้พัฒนาทั้งจิตวิญญาณแล้วก็ mindset นะสิ่งนี้เราสามารถช่วยคู่ของเราได้ด้วยนะคะก็คือพัฒนาไปพร้อมๆกันคือว่าคุณจะเป็นคู่ที่มีแต่ความสนุกแล้วก็มีความมั่นคงในด้านของอารมณ์ข้อหกค่ะให้คุยกันบ่อยๆไม่ใช่คุยบ่อยๆนี่แบบเอ่อ โวกเวกโวยวาย <laughs> อาละวาดกันอย่างนั้นไม่ใช่ การคุยกันบ่อยๆนี่คือคุณต้องพยายาม ให้อีกคนนึงรู้สึกให้ได้ หรือว่าให้อีกคนนึงเข้าใจด้วยให้อีกคนนึงเขาเข้าใจว่าตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือคุณก็ต้องเข้าใจอีกคนนึงว่าตอนนี้อีกคนนึงเขามีความต้องการหรือความคาดหวังอะไรอยู่ ไม่ใช่ว่าการคุยกันเยอะๆนี่คือพยายามให้อีกคนนึงมาเข้าใจคุณอยู่ฝ่ายเดียวอันนั้นไม่ใช่นะคะ ต้องพยายามแสดงความรู้สึกของเราเนาะด้วยด้วยความกล้าหาญด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นคนที่มีความชัดเจนซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ให้อีกคนนึงเขาได้สื่อสารในส่วนของเขากลับมาด้วย การคุยกันเยอะๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าโอ้ยบางอย่างมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะคะบางทีเราคิดไปเองด้วยซ้ำเราระแวงเกินไปหรือเราคิดผิด หรือว่าเราไปเอาประสบการณ์เรามาตัดสินเขาทั้งที่บางจริงบางทีเรื่องจริงๆที่เขาต้องการจะสื่อสารกลับมาเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะคะ ต้องคุยกันเยอะๆครูเกรซคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพข้อเจ็ดนะคะให้คุณสองคนเนี่ยเรียนรู้นะคะการใช้ ชีวิตรัก กับคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เนาะ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากหลายคนมีปัญหากันแล้วเราไปปรึกษาคนโสดอย่างเงี้ยคนโสด mindset ของเขาส่วนใหญ่ก็คือว่าฉันไม่อยากมีคู่หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องคู่หรืออาจจะยังดีลกับใครไม่ได้หรือยังไม่มีความชัดเจนกับใครหรือว่าโอเคฉันอยากเป็นโสดฉันรู้แล้วตัวฉันเป็นโสดฉันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเราไปปรึกษาเขาเขาก็จะพยายามพาเราไปในทางที่ให้เป็นโสดด้วยกัน <laughs> แต่ถ้าเราปรึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเนาะครอบครัวเขาแฮปปี้มากเลยนะคะ เขาก็จะแนะนำเราให้เป็นเหมือนเขาเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นการปรึกษานะคะหรือว่าการมีปัญหาอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับความรักครูเกรซมองว่าพยายามไปหาปรึกษาคนที่เขามีชีวิตคู่ที่อยู่ด้วยกันมาแบบยาวๆนานๆแล้วเขาแบบเฮ้ยรักกันมากเลยเขาแฮปปี้กันมากเลยเขามีแนวคิดยังไงในเรื่องของความรักเขาใช้วิธีการพูดแบบไหน เขา ดีลกับคู่ยังไงในเวลาที่คู่อีกคนนึงมันไม่โอเคเขามีวิธีคิดยังไงให้มันอยู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้ครูเกรซว่ามันท้าทายเนาะมันน่าจะเข้าไปเรียนรู้กับคนเหล่านี้มากกว่าข้อแปด เราต้องเรียนรู้นะคะหรือว่าอยากรู้อะปัญหาของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยไม่ใช่ว่าเราอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้แต่ปัญหาของเรา <laughs> ปัญหาของฉันยิ่งใหญ่ที่สุดปัญหาของคนอื่นเรื่องเล็กหมดอันนั้นไม่ใช่นะคะถ้าเราเป็นคู่กันเราเป็นแฟนกันเราต้องรู้ปัญหาอีกคนหนึ่งให้มันละเอียดถ่องแท้ด้วยนะถูกไหมว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรปัญหาเกิดจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไรเราจะแก้กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคู่รักของคุณก็ควรจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะมันไม่ใช่ว่าเอาปัญหาของตัวเองเป็นเป็นปัญหาใหญ่ไปเลยแล้วอีกคนนึงกลายเป็นว่าปัญหาของเขาเหลือนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันอันนี้มันจะไม่ work ความสัมพันธ์จะไม่มีคุณภาพนะคะเพราะอีกฝ่ายนึงมองว่าทำไมแบบเห็นแก่ตัวจังเลยอ่ะไม่ฟังเรื่องของเราบ้างอย่างเงี้ยถูกไหมข้อเก้าค่ะต้องแข่งกันแสดงความขอบคุณอีกฝ่ายหนึ่งให้มันเยอะที่สุด คือสิ่งนี้มันมันชื่นใจมากเลยนะถ้าสมมุติเขาได้ยินจากปากเราหรือว่าเราได้ยินจากปากเขาการขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องไม่มองข้ามเลยไม่มองข้ามนะบางทีเห็นเขาแบบยกน้ำมาให้โอเคมันเป็นหน้าที่ของเขาอยู่แล้วฉันทำงานต่อฉันไม่พูดขอบคุณ การที่เราไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขาทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่หลังๆเขาจะไม่อยากทำแล้วเขารู้สึกว่าทำอะไรไปคุณก็ไม่เห็นสักอย่างมันรู้สึกไม่มีค่าเลยใช่ไหมหรือว่าเขาเปิดประตูรถให้อะไรเงี้ยต้องขอบคุณนะคะเขาช่วยยกของหนักก็ต้องขอบคุณเขาช่วยขับรถให้คุณก็ต้องขอบคุณเขาไปส่งคุณก็ต้องขอบคุณเขาหยิบเสื้อผ้าอะไรมาให้ก็ต้องขอบคุณมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเนาะถ้าเกิดเราฝึกแบบนี้ หรือว่าฝึกลูกๆเราให้เป็นคนแบบนี้เราก็จะกลายเป็นคนที่น่ารักในสายตาของคนอื่นๆนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หายากนะสำหรับคนไทยนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยฝึกมาให้แบบ ขอบคุณหรือว่า เซฮายกันนะคะเวลาคนนู้นจะไปคนนี้จะมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำได้นะมันจะทำให้ความผูกพันเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณสูงมากนะข้อสิบเอ็ดนะคะ ต้องเชื่อใจกันได้วางใจกันได้เนาะประมาณว่าฉันมั่นใจมากว่าคุณคือคนที่ฉันสามารถที่จะ บอกความลับได้หรือว่าปล่อยให้ช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเราไปรถเสียระหว่างทางเนี้ยค่ะแล้วอีกคนนึงเขากำลังทำงานอะไรของเขาอยู่แต่เรารถเสียอยู่ระหว่างทางมันเป็นเคสที่แบบเฮ้ยเราก็แบบไม่มีคนช่วยเลยนะเราอยู่คนเดียวบนกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงต้องแบบสามารถทิ้งตรงนั้นมาได้เพื่อที่จะมาอยู่กับคุณหรือว่าอีกคนนึงต้อง support ได้อะโดยที่คุณต้องเป็นคนที่ปลอดภัยเลยในในในเวลาที่อยู่คนเดียวตรงนั้นอันนี้คือเราเชื่อใจกันได้ใช่ไหมคะหรือว่า อีกคนนึงแบบ เกิดเหตุที่แบบว่าไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะกระทันหันขึ้นมาอีกคนนึงก็สามารถเข้ามา support ได้เชื่อใจได้หรือคุณเอาเงินไว้ให้เขาก้อนหนึ่งให้เขาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ย การเชื่อใจได้ก็คือคุณต้องแสดงความจริงใจว่าเอ้ยเงินอยู่ในนี้นะ จำนวนเท่านี้นะให้เห็นตลอด ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวไปเก็บให้เองรู้ไม่ออกไปไหน <laughs> อันนี้แสดงว่าเราไม่จริงใจถูกไหม มันต้องโชว์สิ่งนี้ออกมากันเยอะๆนะคะเพราะว่าการเชื่อใจเนี่ยมันไม่ได้สร้างกันแค่วันสองวันเนาะมันอาศัยเวลามากๆแล้วก็อาศัยการพิสูจน์จากหลายๆสถานการณ์นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราเกิดความเชื่อใจกันแล้วแหละอันนั้นอ่ะส่วนมากจะเกิดการคอมมิตจะเกิดการลงหลักปักฐานจะเกิดการมั่นใจแล้วว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจแบบนั้นก็ขอให้เราเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะคะโอเคต่อมานะคะข้อสิบสองก็คือ เราทั้งสองคนจะต้องเป็นคนที่ช่วยสามารถแก้ปัญหากันได้ไม่ใช่ว่าพอปัญหาเกิดขึ้นแล้วแบบสร้างแต่ปัญหาจริงๆเลยนี่นั่นบ่นแล้วยังไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะคะถ้าเราเป็นคนที่เฮ้ยมาช่วยกันมาปัญหานี้แก้ยังไงดีปัญหาของเธอฉันช่วยแก้ปัญหาของฉันเธอก็ช่วยแก้มันจะสามารถทำให้คุณสองคนเหนียวแน่นกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ บางทีมันเกิดความท้าทายในชีวิตคู่ด้วยนะ สนุกนะ บางทีมีปัญหา แต่มันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าอันนี้คือเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า บางคนไม่อยากได้ยินปัญหาของคุณเลยอะเห็นปัญหาของคุณแบบเป็นเป็นเรื่องที่เซ็ง <laughs> แต่ถ้าสมมุติเขาอยู่กับคุณนะคะ ช่วยคุณแก้ปัญหา ช่วยคุณผ่านอะไรไปด้วยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออครูว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วก็ถูกต้องสำหรับคุณแล้วนะคะ อ่ะโอเคนะ ทั้ง สิบสอง ข้อนี้นะคะครูเกคิดว่าทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดพวกเราทำได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เออเดี๋ยวสิ ให้ดูวิว <laughs> ครูละชอบบรรยากาศตรงนี้จริงๆครูเกรซมาบ่อย <laughs> สวยไหม <laughs> ไปละ